มาแล้วค่ะ นี่เลย PAJERO SPORT นะคะ ปี 2015 ผ่อนเพียง 11,000 เท่านั้นค่ะ ตลอดอายุสัญญานะ ในส่วนของด้านหน้าเนาะด้านหน้านี่เลยตาไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ กระจังหน้าเป็นรังผึ้งนะ โลโก้มิตซูบิชิใหญ่ ๆ แบบนี้ด้านหน้าไปเลย และมาพร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะสองข้างค่ะ ตัวยางเป็นดันลอปนะ เปลี่ยนมาให้ครบแล้ว 4 เส้นนะคะ นี่เลย หูจับเปิดตรงนี้เราสามารถกดปลดล็อกตรงนี้ได้เลยนะ เปิดออกมาไปดูภายใน ภายในนี่เลยค่ะ เป็นแบบ push start พวงมาลัย multifunction นะแอร์แบ็กคู่หน้าเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ระบบเบรกเป็นแบบกดปุ่มตรงนี้แล้วนะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ หน้าจอ touch screen นะ เครื่องเสียงระบบไฟฟ้ารอบคันค่ะ แล้วไปดูในส่วนของผู้โดยสาร กว้างขวางค่ะ สบายค่ะ สะดวกสบาย อ่ะ มีตรงนี้มาให้นะ ที่วางแก้ว2ใบเรียบร้อย มาดูในส่วนของท้าย ด้านท้ายเปิดขึ้น อึ๊บอ่ะ กว้างขวางค่ะ ตัวนี้นะ แถว 3 กว้างขวางจุของได้อีกเยอะเลยค่ะ และที่สำคัญนะ แถว 3 ไม่ต้องกลัวร้อน มีแอร์ให้ มีแอร์ถึงแถว 3 แถว 2 ปรับแอร์ได้เอง และก็มีนี่เลยค่ะ จอไว้ดูการ์ตูนดูหนังดูได้หมดเลย นะสำหรับบ้านไหนที่มีครอบครัว เจ้าตัวเล็กเปิดการ์ตูนให้เขาดูได้เลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ โทรเข้ามาที่เบอร์ 0812386699 ได้เลยค่ะ